เป็นตัวแทนจากม.5/1 กลุ่มที่1นะคะ เดี๋ยวให้ตัวแทน present ให้เพื่อนๆ แล้วก็คณะผู้บริหารฟังนะคะเราศึกษาโครงงานเกี่ยวกับอะไรนะคะลูก แล้วทำไมถึงสนใจศึกษาเรื่องนี้นะคะตัวแทนค่ะเชิญค่ะ
ค่ะเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพรักทุกท่านนะคะเราสองคนนะคะวันนี้จะขอนำเสนอโครงงานการศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองหรือวิชา IS ค่ะ เราสองคนนะคะเริ่มที่จะศึกษาเรื่องไส้เดือนดินนะคะมีสมาชิกในกลุ่มดังต่อไปนี้ค่ะหนึ่งนะคะนายมหาควาหลังข้อกลางนะคะเลขที่2และดิฉันนะคะนางสาวเสียพรทองทาเลขที่3ค่ะ ลำดับการเรียนรู้ที่1ของเรานะคะเรา เรื่องที่จะศึกษาเราเลือกเรื่องไส้เดือนดินนะคะ ลำดับการเรียนรู้ที่2ค่ะการตั้งคำถามจาก เรื่องที่เรากำหนดนะคะเราก็ตั้งคำถามเลยนะคะข้อแรกเลยนะคะ การย่อยอาหารของไส้เดือนดินข้อ2การเคลื่อนที่ของไส้ดินข้อ3นะคะการสืบพันธุ์ของไส้ดินข้อ4ระบบประสาทของไส้ดินข้อ5นะคะการรักษาสมดุลยภาพของไส้ดินและข้อ6นะคะการ ระบบหมุนเวียนเลือดของไส้ดินนะคะลำดับการเรียนรู้ที่3นะคะการตั้งสมมติฐานนะคะข้อ1นะคะไส้เดือนดินนะคะมีระบบทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์ข้อ2ก็ มีอวัยวะพิเศษนะคะช่วยในการเคลื่อนที่ข้อ3นะคะไส้เดือนดินนะคะ มีการสืบพันธุ์ ในตัวเดียวกันได้ข้อ4นะคะไส้เดือนดินนะคะเป็นสัตว์ไม่มีสมองค่ะข้อ5นะคะไส้เดือนดินนะคะมีการลำเลียงเลือดแบบระบบเปิดและข้อสุดท้ายนะคะ เลือดของไส้เดือนนะคะจะมีลักษณะเป็นสีแดงค่ะลำดับการเรียนรู้ที่4นะคะการวางแผนรวบรวมข้อมูลค่ะเราก็ มีการสอบถามจากบุคคล